หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา เปิดราคาสองแสน ผมต่อ จุดจุดจุด โดนเลย สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผม แบบสนุกสนุกฮาฮามันมันๆนะครับผม หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา เปิดสองแสนผมต่อเท่าไหร่ โดนกันเลยนะฮะ ก็ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนอีกเช่นเคยนะฮะ ที่ตลาดพระเครื่องวัดโพนะครับผม ก็ที่เคยเล่าว่า ผมต้องออกจากบ้านจากพิจิตรตีสี่ตีห้าเพื่อถึงวัดโพนะฮะตีห้ากว่าหกโมงนะครับ เพื่อจะไปขายพระแล้วก็ไปซื้อพวกของต่างๆนะฮะ พระเครื่องโน่นนี่นั่นนะฮะ ของงานฝีมือต่างๆนะครับผม มาขายที่พิจิตรในช่วงวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะฮะ อาทิตย์เพื่อวนเวียนว่าวันจันทร์กลับไปวัดโพอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ ในความใฝ่ฝันของคนเล่นพระแบบ ธรรมดาลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างผมเนี่ย ถึงผมเล่นหลวงพ่อเงินก็จริง แต่ความใฝ่ฝันความคิดของผมเนี่ย การที่จะได้หลวงพ่อเงินแท้ๆพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาอะไรพวกเนี้ย มาวางติดแผงเนี่ย มันเป็นแค่ความฝันนะครับผม โอกาสที่จะได้เนี่ยไม่มีหรอกครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดมาเนี่ยรองลงมาเนี่ยคืออะไร อยากได้หลวงพ่อเงิน จัดจัดเรียกว่าเก่าๆมันๆนะฮะ ฟอร์มดีๆ เรียกว่าพระแท้นั่นแหละนะฮะ แต่ฟอร์มดีอ่ะใกล้เคียงพระแท้นะฮะ มาติดแผงไว้สักองค์สององค์นะครับผม แต่ในราคาที่ ไม่แพงในราคาหลักร้อยอ่ะ นะฮะ เพื่อที่เราจะ มาเปิด ในราคาแพงๆได้ เปิดหลักหมื่นสี่สห้าหมื่นเผื่อใครสวนมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็โดนนะฮะ แต่สำคัญคือเอาไว้ดึงหน้าพระนะฮะ เอาไว้ดึงนะเขาเรียกว่าเอาไว้ดึงหน้าพระนะครับผม เหตุการณ์วันนั้นนะฮะ ผมก็ไปถึงวัดโพประมาณตีห้านะฮะ กว่าๆเหมือนเดิมนะฮะ ไฟยังมืดอยู่นะฮะ แต่ร้านก็มีโคมไฟหลอดไฟนะฮะ ติดกันแสงนะ เพื่อให้คนส่องดู ตอนนั้นก็มีคนเริ่มส่องเดินดูโน่นนี่นั่นแล้วนะฮะ แต่ละแผงนะครับ ผมก็ไป สะดุดตากับแผงหนึ่ง ซึ่งเขาก็มาประจำอยู่แล้วนะครับผม เขาเป็นงานฝีมือนะของป๋าคนหนึ่งอายุประมาณสักห้าสิบกว่าๆนะครับผม อ่า เขาขายของงานฝีมือของแพงๆอ่ะ ของจัดๆที่ว่า แบบเอาไปเล่นแบบทุบลังลงลังอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะ อืม แหมพูดซะหมดเลยนะฮะ <laughs> คือ ของเขาก็ต้องราคาแบบ หลักองค์ละห้าร้อยเทิร์นเนี่ยห้าร้อยเป็นพันบางองค์ถึงอ่ะอาจจะมีเนื้อทองคงทองคำหลักหมื่นนะก็มีมีไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่ง ผมเนี่ย หมดสิทธิ์นะครับอของต่อให้ชอบยังไงผมก็ไม่มีทางซื้อสเปคพังผมที่ผมจะซื้อได้ก็คือหลักร้อยนะฮะร้อยสองร้อยเต็มที่สามร้อยเนี่ยแพงแล้วนะฮะซื้อสามร้อยนี่ผมต้องมาเปิดเท่าไหร่พันหนึ่งพันห้า จะต่อครึ่งหนึ่งห้าร้อยก็โดนขายที่สี่ร้อยก็ต้องขายนะครับผม ก็วันนั้นเดินผ่านแผงเขานะฮะ สะดุดตานะครับผมปกติผมไม่เคยเห็นหลวงพ่อเงินในแผงเขานะครับวันนั้นน่ะผมเห็นนะฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับน่าจะเป็นขี้ตาสามชายนะฮะ วางโดดเด่นเลยอยู่เรียกว่าเด่นบนสุดเลยนะฮะแผงเขานะครับโอ้โห ก็ต้องแวะส่องซะหน่อยนะฮะแต่ผมดูหน้าตาป๋าคนนี้นะฮะ <laughs> หน้าตาแกบึ้งตึงมากไม่รู้แกเป็นอะไรนะบอกบุญไม่รับเลยนะฮะวันนั้นนะฮะแกนั่งอยู่ที่แผงนะมีเพื่อนแกนั่งจิบกาแฟอยู่ข้างหลังนะครับก็คุยกันงึมงำงึมงำนะฮะ ผมก็ จับส่องนะฮะ โอ้โหชอบมากพลิกซ้ายพลิกขวาเรียกว่าผมนี่ส่องขยึกขยึกนะฮะแต่ก็เราก็รู้อยู่นะฮะว่าไม่แท้หรอกแต่เป็นพระที่ฟอร์มดีมากนะฮะ คืออยากได้เลยนะฮะแต่ในใจประเมินโอ้โหแพงแน่นอนนะฮะ ก็เลยเลยไม่ถามนะก็วางแล้วก็เดินเลยไปแต่ใจนี่นะเวลาเราไปเจอพระอะไรชอบเนี่ยใจเราจะกังวลตลอดแล้ว อยากจะได้นะฮะเดี๋ยวคนอื่นจะเอาไปนะฮะวนกลับมาอีกทีหนึ่ง ก็มาส่องอีกนะฮะ ป๋าเจ้าของพระกับนาบึง นะฮะไม่พูดไม่จาไม่เชื่อไม่เชิญบอกบุญไม่รับอ่ะประมาณนั้นนะฮะ ผมก็เอาไงดีวะตัดสินใจลองถามดูดิเท่าไหร่นะฮะ ก็ขอแค่ได้รู้นะคิดว่าคงซื้อไม่ได้นะครับผม จับ เออป๋าครับหลวงพ่อเงินตรงนี้เปิดเท่าไหร่ครับผมพูดเพราะมากเลยนะฮะเงินตรงนี้เปิดเท่าไหร่ครับ เขาก็มองหน้าผมนะฮะ แล้วก็แบบ ตีสีหน้าแบบเรียบเฉยอะกึ่งเหยียดเหยียดอะ สองแสน นะฮะสองแสนนี่เขาพูดอย่างนี้อารมณ์อย่างนี้เลยนะฮะผมไม่ได้แบบกระแดะนะฮะเออ สองแสนโอ้โหผมได้ยินก็ เรียบร้อยนะฮะก็รู้แล้วนะเตรียมใจเตรียมชะตากรรมอยู่แล้วนะก็เลยวางนะครับผมแล้วก็ผละออกมาเดินออกมาได้สักสองสามก้าวนะฮะป๋าเพื่อนเขาที่นั่งจิบกาแฟด้วยกันอยู่ข้างหลังเนี่ยก็บอกไอ้หนุ่ม เดี๋ยวจะรีบไปไหน กลับมาก่อน ไอ้นี่มันทะเลาะกับเมียมัน อารมณ์มันไม่ดีนะฮะมันก็เปิดไปอย่างนั้นแหละเอ็งไหวเท่าไหร่ก็ลองต่อมันดูดินะครับ <laughs> ทะเลาะกับเมียนะฮะเอาเรื่องครอบครัวมาลงกับหน้าที่การงานไม่ดีนะ <laughs> ก็ก็แต่ผมในใจผมคิดว่าก็ยังแพงอยู่นี่แหละคงจะหลักหลายพันแหละพระแบบจัดๆแบบเนี้ยนะฮะ ผมก็ ในกระเป๋ามีเงินอยู่พันเดียวนะฮะแหกกระเป๋ามาผมก็เลย ยกมือไหว้เลยป๋าครับผมขอโทษนะเนี่ยผมแหกกระเป๋าดูเลยทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย ผมมีอยู่พันเดียว ผมขอโทษนะป๋านะ สักห้าร้อยได้ไหมครับ นะฮะเปล่านั้นจากหน้าบึ้งอยู่แล้วก็บึ้งใหญ่เลยเขาก็พูดนะฮะ เขาก็ดูดูมีความเอ็นดูเหมือนเอ็นดูเราอยู่เหมือนกันนะครับเขาบอกพูดแบบ แหม พระกูเปิดสองแสนมึงมาต่อห้าร้อยมันจะได้ได้ยังไงวะมึงนี่ไม่ดูอารมณ์คนเลยโอ้โหเขาก็พูดบอกผมก็โอ้โหอะไรวะใจ ดีไม่โดนเขากระทืบเอานะ เขาบอกมึงมาต่อเปิดสองแสนมาต่อห้าร้อยได้ยังไง อืม เขาพูดต่อเออจะสักเจ็ดร้อยอะได้ เจ็ดร้อย ได้นะฮะเปิดสองแสนต่อห้าร้อยไม่ได้เจ็ดร้อยได้ ผมตอนนั้นเนี่ยอยากได้ก็อยากได้นะโอ้โหใจตอนนั้นน่ะ คือเจ็ดร้อยเนี่ยเขาให้มาราคาอย่างนี้เนี่ยเราต้องซื้อแล้วนะฮะเหมือนเขาเมตตาเราอะนะครับผมอ่า ผมก็บอก จะมันแพงสำหรับผมอะมีเงินมาพันเดียวซื้อเจ็ดร้อยเนี่ย ห้าร้อยคิดว่าแพงแล้วนะใจคือถ้าซื้อห้าร้อยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปเปิดเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วจะมีใครชอบหรือเปล่าเหมือนที่เราชอบหรือเปล่าด้วยนะฮะ ป่าผมมีมาพันเดียวจริงๆผมเนี่ยห้าร้อยบอกโนโนห้าร้อยเนี่ยไม่ได้นะเขาบอกไม่เคยให้ใครมาก่อนนะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาต้องอย่างต่ำองค์นี้ต้องสองสามพันขึ้นไปนะครับอ่าเขาแบ่งให้ได้พรรคพวกเขาแบ่งกันไปเล่นอะไรประมาณเนี้ยเออเขาบอกเออเห็นเองแบบ เห็นใจอะมีเงินมาเท่านี้ก็จะให้เจ็ดร้อยบาทนะฮะ ผมเลยอ่ะเจ็ดร้อยก็เจ็ดร้อยเนี่ยให้แบงค์พันเข้าไปแล้วเขาทอนมาสามร้อยนะครับผมอืมนะมาแล้วก็คือเบอร์ลอยเลยเบอร์เลยผมนะฮะเก็บใส่กระเป๋านะครับผม เออจะไปยังไงวะเนี่ยจะไปเปิดเท่าไหร่จะไปขายใครนะครับเครียดอยู่เหมือนกันพระองค์ละเจ็ดร้อยนะฮะ คือวันนั้นไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับก็มานั่งขายพระอารมณ์แบบนะฮะขายพระก็รู้สึกจะไม่ได้โดยวันนั้นนะฮะ ก็น้องชายผมไอ้เจ้าไนท์นะที่ว่าอยู่นครสวรรค์นะครับได้เมนครสวรรค์เนี่ยเดินมาพอดีนะครับผม ด้วยความนั่นอ่ะ ยังไงไม่รู้ผมก็เลยบอกเขาเฮ้ยไหน กูซื้อหลวงพ่อเงินมาองค์ล่ะ พิมพ์ขี้ตา โหฟอร์มดีมากเลยนะ เฮ้ยไหนส่องดิเอามาดูหน่อยดิซื้อมาเท่าไหร่เจ็ดร้อยว่ะอ่ะ ไอ้เจ้านายก็เอาไปส่องเลยคลิกคลิกโอ้โหทิศ ฟอร์มดีว่ะ มันมันมันหนังด้วยหนังด้วยโอ้โหเข้าทางเลยเรากำลังกุ้มอยู่นะครับผมแบกทุนเจ็ดร้อยเนี่ยนะฮะ เอาดิเอาดิมาคนละสามร้อยสิบเขาก็ควักเงินให้ผมสามร้อยห้าสิบนะครับผมเออ แต่ผมเนี่ยก็ลงทุนนะเดินไปร้านตลับนะฮะซื้อกระเช้านะครับอ่ากระเช้าเลี่ยมกรอบอะกระเช้ากรอบเนี่ยที่แบบมีริมนะฮะเสียบใต้ก้นเนี่ยมาองค์หนึ่งนะฮะก็สวยนะใส่กระเช้าก็คือจะสวยเลยสวยโดดเด่นโอ้เป็นพระจากที่ดูดีอยู่แล้วพระก็ดูแพงขึ้นมาเลยนะครับผม หลังจากนั้น ก็เอามาวางขายบ้านไล่ตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เชื่อไหมว่าไม่มีใครถามพระองค์นี้เลยนะครับผมก็มี ส่องกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ไม่มีใครถามเลยครับผม นะฮะเครียดเลยนะฮะพระทุนแต่ก็ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เพราะต้องแบก แบกทุนกันสองคนกับน้องชายนะคนละสามร้อยห้าสิบนะฮะแต่ผมแบกแบกทุนกรอบด้วยประมาณร้อยหนึ่งนะฮะ ก็จนถึงวันจันทร์ถัดมาเนี่ยผมมาวัดโพผมก็ไม่ได้มองหน้าป่าเขาเลยนะฮะ ไม่ได้ผ่านแผงเขาเลยกลัวจะไปโดนอะไรอีกนะครับผมอ่า จนมาถึง วันพุธของอีกอาทิตย์หนึ่ง มีนัดที่ทุ่งน้อยนะเป็นนัดที่แบบผมก็ไม่ค่อยได้ไปเพราะแผงมันน้อยนะมีสิบกว่าแผงอะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยลองมาดิ มีอบตคนนึงเขาเพิ่งได้ตำแหน่งนะไม่ใช่นายกนายกอะไรนะฮะเป็นอบตท้องถิ่นเขาแหละนะฮะ ซื้อดีอะคนเนี้ยซื้อเกือบทุกแผงเลยมาเฮ้วันพุธ เออ น่าไปนะผมก็เลยไปนะครับวันนั้นก็ไปนั่งอยู่สักพักหนึ่งประมาณสามโมงเช้านะฮะ อบตท่านนี้เขาก็ออกมาจริงๆครับมาเดินดู ซื้ออุดหนุนเกือบทุกแผงสิบกว่าแผงเนี่ยองค์ละสามร้อยห้าร้อยองค์ละพันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จนมาหยุดอยู่ที่แผงของผมนะฮะอืม เขาก็โอ้โหนะฮะอันนี้องค์นี้ผมวางไว้เด่นๆเลยนะฮะเรียกว่าให้ท่าเต็มที่นะครับผม เขาก็จับเลยนะฮะจับ ส่องคลิกคลิกเลยนะฮะแบบ ชอบนะฮะเขาถาม อุ๊ย องค์นี้เท่าไหร่ครับพูดเพราะนะครับอบตท่านนี้ ผมก็เปิดไป เอ่อตอนนั้นคือรั่วแล้วกะจะเปิดหลักมงหลักหมื่นเนี่ยไม่เปิดแล้วเพราะไม่เคยมีใครมาถามเลยนะตั้งแต่ ซื้อมาอาทิตย์กว่าเนี่ยนะฮะ ผมก็บอก อ๋อ สองพันห้าครับป๋านะฮะ พระเปิด จากสองแสนนะฮะ ต่อมาได้เจ็ดร้อยนะครับกะจะเปิดหลักหมื่นต้องมาเปิดสองพันห้านะครับผม เขาก็ต่อดีเลยนะฮะ เขาก็บอกอ่อนกันนั้นสักหน่อยได้ไหมนะ อ่อนกันนั้นสักหน่อยได้ไหมอ่าอ่อนกันนั้นสักหน่อยก็คือ เบาอะถูกกันนั้นหน่อยลงได้ไหมนะ ผมก็บอกเออ พี่ต่อไหวเท่าไหร่ต่อได้เลยครับสวนได้เลยครับไม่ว่ากันนะไม่ขาดทุนผมก็ขายนะครับผมอ่า เขาบอกสักพันห้าได้ไหมนะฮะ เอาไว้ใช้ <laughs> ผมก็โอ้โหพันห้าเสียงสวรรค์เลยนะฮะจะเอาไว้ทำไมล่ะพันห้านะครับผม กำไรแล้วนะฮะทุนเท่าไหร่อ่ะทุน แปดร้อยนะฮะรวมกระเช้าด้วยนะครับกำไรก็เจ็ดร้อยแล้วนะครับ อ่ะยอมนะฮะ ไม่ถามความเห็น น้องชายเลยนะฮะ ก็โดนกันไปที่พันห้านะครับผม แต่ความลับก็คือว่าผมไปบอกน้องชายผมว่าขายได้พันเดียวนะฮะก็บอกว่าหิ้วมานานแล้วไม่ไหวนะก็จำได้ปล่อยพันเดียวแบ่งให้เขาแค่ห้าร้อยนะ นี่เปิดเผยครั้งแรกนะครับผม <laughs> ก็นั่นแหละฮะ จากพระที่เปิดสองแสนนะครับ ต่อได้ เจ็ดร้อยสุดท้ายนะหวังจะมาขายแพงๆก็ต้องมาขายที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผม ก็ จบครับสำหรับคลิปนี้จบง่ายๆดื้อๆเลยนะฮะเพราะว่าผมก็พยายามจะหาอะไรที่ว่า ขำๆโน่นนี่นั่นมั่งเรื่องพงเรื่องผีมั่งอะไรมาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังนะฮะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยการทำคอนเทนต์ซื้อถูกขายแพงเนี่ยเอ่อ เอฟ ซี ก็อาจจะเบื่อนะครับผมก็เลยพยายามค้าเขาหลากหลายนะครับผม ก็ หากผิดพลาดนะฮะอาจจะไม่ขำหรืออาจจะดูไม่สนุกอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ